คลิปนี้เรามาดูบุตรบริวารของคนวันพฤหัสบดีกันนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ บุตรบริวาร ขอไพ่ใบหลักหน่อยค่ะ ขอโทษค่ะ บุตรบริวาร บริวารก็คือลูกน้องหรือคนที่เราคอยดูแล หรือเด็กในสำนักงานหรือ คนที่เราต้องคอยดูแลใส่ใจ บุตร บริวาร บุตรก็คือลูกบริวารคือคนเราคอยดูแลเขาเป็นคนขยัน ขยันขันแข็งหาเงินหาทอง คือขยันในหน้าที่ของตัวเองนะคะเดี๋ยวขอขยายความด้วยไพ่3ใบหน่อย บุตรบริวารเป็นยังไงบ้างคะ บุตรบริวาร ตัวนี้คือ ภาระสัญญา ภาระสัญญาหน้าที่ สมมุติว่า บุตรของเรา จะต้องเรียนต่อมหาลัยใช่ไหมเขาก็มีระยะเวลามีสัญญา4 ปี 5 ปีก็ว่าไป หรือ บุตรบริวารสมมติว่าเราจ้างบริวารเข้ามา คนนี้สัญญา1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีหรือสัญญาปีต่อปี อันนี้คือต้องคอยดูแลบริวารแล้วนี่คือความ บางคนก็หมายถึงว่ามีความสม่ำเสมอ มีความยุติธรรมสม่ำเสมอ ดูแลใส่ใจงานเป็นอย่างดี แล้วก็ตัวนี้คือบางคนเราก็ต้องคอย ช่วยเหลือเพราะว่า ช่วยเหลือคนที่เขาอ่อนแอกว่า ช่วยเหลืออ่อนแอเรื่องการเงินการงานหรืออ่อนแอ <coughs> โทษนะคะอ่อนแอเรื่องความรู้เราก็คอยแนะนำ แบบนี้แบบนี้นะคอยให้ความช่วยเหลือเขา บริวารของเรานี่คือแต่ละคนเขาก็ไม่ได้เก่งกันทุกอย่างนะคะบางคนก็อาจคนนี้อาจจะเก่งเรื่องนี้คนนี้อาจจะเก่งเรื่องนี้เราก็คอยแนะนำเขาไป ก็คอยช่วยเหลือเขา อันนี้ก็บุตรบริวารเนาะ โอเค